น้ำไม่ลดเลยพี่น้องเอ้ยจารย์สุขก็ทำกุญแจหล่นตรงนี้เมื่อคืนอะ กุญแจรถหล่น โอ้โหสภาพ ไม่ลดเลยรอถังก็ลอยไปแล้ว กุญแจรถก็หล่น จะทำยังไงดีครับ ฮะ
น่าจะไม่เจอ
กุญแจหล่นเมื่อคืน <laughs> ถ้าใช้รถ ตายละ
มีกุญแจสำรองไหม
น้ำขนาดไหนต้องไปค้นหากุญแจสำรองอ่ะ
ตรงไหน
อยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวลองไปดูกัน นี่ครับโอ้โห